กับ Copter4310 Channel ศูนย์ Channel เออคลิปนี้เล่นเกมเศรษฐีของไลน์กัน เรา ก็ตัว S บวกเฮ้อไปได้เล่นนานนี่พี่ผมเล่นเอง โอ้สปัดก็ดีอยู่นะ เข้าเกมกันเลย ไปดูดูลูกบาศก์กันก่อน เสียงดังเลยปะเนี่ย อ่าไม่แกะดีกว่า ค่อยค่อยแกะ เข้าเกมกันเลย โอ้เมื่อก่อนเมื่อก่อนเมื่อก่อนที่เล่นมันไม่มีค้นหาด้วยบทนะไม่ได้เล่นนานมันมีแหละ ไป สิบ เอ็ม กันเลย ก็ซื้อหนึ่งใบพอแล้ว เอาเลือกโลกเอาเลือก เลือก ผจญภัยแล้วกัน เฮ้ย มาใหม่มาใหม่ไม่เคยเห็น ให้แข่งทีมกัน ก็รอมันโหลด คลิปนี้ถ้าอยู่ที่ ยี่สิบ เอฟ พี เอส นะจ๊ะ ถ้าเสียงไม่ไม่ค่อยดีก็ขออภัยด้วยไม่
มาเลยมาเลย
อ่ามาแล้วมาแล้ว ดูคำแนะนำ โอเค ซื้อของแป๊บ เฮ้ยเมื่อไหร่จะได้การนางฟ้าเนี่ย เย่ได้แล้ว รอ อ่ามาแล้วมาแล้ว อืมรอมันพร้อมคนเดียวเนี่ย แล้วเราก็จะกดเริ่มกัน แต่มันพร้อมแล้ว แน่อย่าออกนะ เออเอออยู่ดี อยู่ดี
เริ่มเกม
อ่า เริ่มเกมแล้ว
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เลือกใบแรกใบแรกใบแรก ที่ใบแรก
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
คนสอง คนสอง เสียงลง ไม่รู้ด่านนี้ไม่เคยเล่น
Double สิบ
อ่า มันได้สิบ มันได้สิบ เรามาดูว่าเราทอยได้เท่าไหร่ มันได้ทอยอีกสองรอบ ถ้ามัน ถ้ามันสี่นี่ขำเลย เข้าคุก
ตาฉันแล้ว
อ๋อ เทศกาลฮาโลวีน เท่าไหร่หกโอ้โห
Double หก
หก คิดว่าแปด เฮ้ยลืม
ตาฉันแล้ว
ไอ้นี่ซื้อมาไม่ได้ใช้
สิบ
ว้าว
Double สิบ
เอ้ย ไม่ ไม่รู้ ไม่เคยเล่น ถ้าอยู่ทีมแดง
แปด เสี่ยงดวง
กระตุกหน่อยนะ ก็บอกไปแล้ว ยี่สิบ เอฟ พี เอส
Double สิบ
เครื่องนี้ก็ไม่ค่อยแรงมาก Samsung Galaxy Tab สาม Lite L I T E นะ โอ้โห แม่งเอ้ย พูดมากเกิน อือหือ นี่คือการแลกเปลี่ยนเงินกันใช่ไหมเนี่ย
Double แปด
เมื่อไหร่ เมื่อไหร่ตรูจะได้เตือนเดินเนี่ย เสียงเบาขออภัยด้วย อือหือ
Double สิบสอง Double สิบสอง
เฮ้ย มันซื้อเกาะแล้วเว้ย เดี๋ยวเราต้องไปซื้อเกาะดักมัน
เจ็ด
แม่งเอ้ย เดี๋ยวแม่งซื้อเกาะหมดก่อน
ตาฉันแล้ว
เจ็ด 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 ขอเจ็ด
Double สิบสอง
โอ้โหสิบสอง เป่าทำไม ไปดิ ค้างอีก ไม่รู้นะ ไม่รู้นะ
สิบเอ็ด
เอ้ยสิบเอ็ด โอ้โห
ฉันแล้ว
ไม่เคยเล่น ด่านนี้ไม่เคยเล่น
สิบ
แอปหนึ่งนะ
เก้า
เออ
Double สิบสอง
กลับมาต่อดู
เสี่ยงดวง
ไม่เอา อยากเลือกของตรู โอ้โห
Double สิบสอง
โอ้
เจ๋งอะ
โอ้ยห่า
Double สอง ตายแล้ว
สวมหน้า
หก สิบเอ็ด เก้า Double สิบสอง
อือหือสิบสองเลย ฐานมันปะเนี่ย ไม่ใช่ด้วยว่ะ
สิบ
ว้าย โอ้ยมันมาโจมตีฐานอีก ไอ้ห่าเอ้ย เมื่อไหร่จะได้เดินเนี่ย เออ เมื่อไหร่จะได้เดิน เออ ค้างเลยเหรอ ค้างแล้วเนี่ย
ห้า
เราต้องไปซื้อเกาะดักมันนะ เอ๊ะ ใช่เปล่าไม่รู้อะ
ตาฉันแล้ว
สี่ อ่าน่าจะได้
เก้า
อุ้ยเก้าอีก
แปด เจ็ด เจ็ด
เออจบดีนั่นแหละ บุ้ม ตายยังโอ้โหโคตรอึดเลย
สี่ ตาฉันแล้ว สิบ
โอ้โหอันสุดท้ายแพงสุด ได้ยินเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะจ๊ะ ก็บอกไปแล้ว
เจ็ด
มันจะชนะเปล่าวะ
สิบ
นั่นไงเหลืออีกอันเดียว เอาแล้วต้องไปซื้อเกาะดัก
สอง ยอด
ให้หาซื้ออีก คิดว่าจะยึดฝั่งนี้เหรอ
ตาฉันแล้ว Double สิบ
ไปสิบอีกโอ้ย
เสี่ยงดวง ตาฉันแล้ว
แปดแปดแปดโอ้โหสิบ
สิบ แพ้แล้ว แปด
เอ็ดนาทีแล้ว เออดีซื้อเกาะ
แปด
ไอ แพ้อีก จับก่อน
ยินดีต้อนรับค่ะ
ออกแม่งเลย ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้สำหรับ สำหรับ Part สองก็โปรดติดตามไว้ บ๊ายบาย บ๊ายบาย